ว่าเราไม่ได้ไปทางนี้เนี่ยหรอ
เออประมาณโลเรื่อง
นี่เรามาอยู่บริเวณอุโมงค์ต้นไม้นะครับ
พี่ว่าตรงนี้แหละอุโมงค์ต้นไม้หรือเปล่า
ดู ระยะทางยาวประมาณสามร้อยแปดสิบกิโลเมตร โดนโดนตัดไปแล้ว ร้อยกว่าร้อยกว่าโล เหลือแค่เนี้ย ทีเนี้ยกูไม่กลัวแบตหมดละ
อ๋อนี่ชาร์จไม่เข้าเหรอ
อืมไม่ก็ไม่รู้จะโง่ซื้อสายแจ็คมามาห้าสิบบาท เฮียบุหรี่
เราได้ฟังเพลงไง
บุหรี่ซองหนึ่ง อ๋อ ไปโค้ง
ชาร์จเต็มแล้วชาร์จ
คิดว่ามันจะเป็นไหมชัด
ชาร์จที่ดีที่สุดคือชาร์จที่ห้องบ้านเนาะ
ไฟมันเสถียรกว่า
คอมยังไม่นี้เลยคอมยังนานเนาะ
ก็พอเครื่อง ไอ้นี่เต็มก็เอาที่ไอ้แบตสำรองอ่ะ
เออ
มันมันเป็นอันนี้ไม่เหรอมันใช่ปะ เฮ้ยยู
หมดละ
มันเป็นสาย ยู เอส บี เหมือนกันใช่ปะ ไอ้ที่ชาร์จสำรองอ่ะ ใช่ไหมตัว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 ชาร์จอ่ะ ก็ชาร์จต่อเลย อ่ะจบพอไม่มีเหี้ย